ศรัทธาในองค์พญานาคค่ะ แต่เดิมก็คือ ก่อนที่จะมาที่นี่อะค่ะ ก็ได้ฝันเห็นพญานาคก่อน แล้วก็ก็ไม่รู้ว่าที่ไหนหรอกค่ะ แต่ทีนี้พอเราแบบเปิดดูในมือถือเลื่อน TikTok มา แล้วก็สถานที่แห่งนี้ก็โผล่ขึ้นมาเลย แล้วก็พอได้ มาที่นี่ครั้งแรกค่ะกับครอบครัว แล้วก็ได้เข้ามาตรงจุดนี้ แล้วก็เห็นองค์พญานาคทางด้านหลังนี้แหละค่ะ ก็เลยรู้สึกว่า คือองค์ที่ฝันเห็นเลย ก็รู้สึกตกใจมาก แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าหากว่าลูกมีบุญสัมพันธ์กับที่นี่ขอให้ได้มาปฏิบัติธรรมที่นี่ และนี่ก็เป็นครั้งที่สองที่ได้มาปฏิบัติธรรมที่นี่ค่ะ เชื่อว่าการปฏิบัติธรรมเป็นการสร้าง ทานบารมี สร้างบุญบารมี แล้วก็เราสามารถที่จะ แผ่อุทิศบุญนี้ให้กับตัวเราเอง แล้วก็ สรรพสิ่งทั้งเทวดา แล้วก็เจ้ากรรมนายเวร แล้วก็ทางนี้ที่นี่ค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเทวดาเยอะ ถ้าหากว่าเราทำปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะถวายเป็นพุทธบูพุทธบูชาค่ะ เราก็จะได้ร่วมสร้างสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ให้กับชนรุ่นหลังได้มากราบไหว้ด้วยค่ะ